สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีธนูและลัคนาธนูในช่วงครึ่งหลังของเดือนกันยายนนะ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ก่อนอื่นก็ย้ำกันเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ ว่านี่เป็นดวงทั่วไป อยากดูดวงส่วนตัว add Line มาได้ แต่คลิปนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ใช่พลังงานของเราในรอบนี้ หรือเรื่องราวระหว่างเรากับเขาสลับกันก็เกิดขึ้นได้เพราะเป็นดวงรวมเป็น general reading นะคะเป็นดวงทั่วไปก็รับชมไว้เป็น guideline นะคะชาวธนู ทีนี้มาเริ่มต้นกันที่คนโสดค่ะชาวธนูค่ะ คนโสดชาวราศีธนูและลัคนาธนู มาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับเราบ้างในช่วงนี้เป็นเรื่องราวของความรัก ที่มันโดดเด่นขึ้นมา หรือว่าเป็นเรื่องอย่างอื่นที่ไพ่อยากจะบอกมากกว่าความรักมันอาจจะไม่มีอะไรเลยในช่วงนี้นะคะ มาดูกันหน่อย อะไรที่เสียไปแล้วไม่ต้องเสียใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องการเรียน คุณอาจจะรู้สึกว่าบางอย่างที่คุณพลาดไปก่อนหน้านี้โอ้ยเสียดายมากเลยฉันทุ่มเทกับมันมามากๆเลย แต่ทำไมมันถึงมันถึงเป็นอย่างนั้น มันถึงหลุดลอยไป มันถึงพลาดโอกาสไป อย่างเช่นตั้งใจมากๆที่จะสมัครเข้าทำงานที่นี่แต่มันพลาดไป ตั้งใจมากๆที่จะคบกับคนคนนี้ ให้มันดีให้มัน work แต่สุดท้ายแล้วก็ไปกันไม่รอดไพ่บอกว่าเพราะว่าคุณจะได้ไปเจอโอกาสใหม่ คุณจะได้ไปเจอทางเลือกใหม่ คุณจะได้ไปเจอ choice ใหม่ๆที่มันเหมาะกับคุณ มันดีกับคุณ หรือมันเข้ากันกับคุณมากกว่านี้นะคะ แล้วจะเป็นยังไงต่อ ดวงในช่วงนี้เป็นดวงที่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์อะดวงคุณน่ะ ถ้ามีคนรักก็อาจจะเป็นคนรักที่อายุมากกว่าเข้ามาในชีวิต ถ้าทำงาน ถ้าเรียนอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์ หรือว่ารุ่นพี่จะช่วย หรือเอ่อถ้าคุณได้ทำงานกับหัวหน้างานที่เขาอายุเยอะกว่าคุณมากๆ เขาจะให้ความเอ็นดู เขาจะ ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูเราอย่างดีนะคะ ดวงในช่วงนี้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ หรืออาจจะหมายถึงพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ คนในครอบครัวก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องการความช่วยเหลือ ช่วงนี้อย่าห่างผู้ใหญ่เข้าหาผู้ใหญ่เข้าไว้แล้วจะดีนะคะสำหรับคนโสดชาวธนูในช่วงนี้นะคะ ถ้าจะเจอคนรัก เจอความรักก็จะเป็นความรักในแบบที่ อายุต่างกันค่อนข้างมาก หรือเป็นความรักในแบบที่ เขา เราอายุ น้อยกว่าเขาเยอะ หรือเขาอายุน้อยกว่าเราเยอะแบบเนี้ย หรือเขาอายุมากกว่าเราเยอะ <laughs> คือยังไงเดี๋ยวคุณงงอีก อันก็พูดงงหรือเปล่า คืออายุต่างกันนะคะนะคะอายุต่างกันแต่ว่ามีแนวโน้มที่จะไปในทิศทางที่เขามากกว่าเราอ่ะค่อนข้างเยอะ เพราะดวงคุณอ่ะดวงช่วงนี้เด่นเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ อย่าห่างผู้ใหญ่นะคะ ในช่วงนี้มีอะไรพูดคุยกัน ยิ่งถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์จริงๆนะอ่ะมาถึง คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธนู คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวราศีธนูลัคนาธนู ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ มันจะมีความ พยายาม ที่จะประคับประคองใช้คำนี้ดีกว่า คือ มีบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าไม่ work แหละ เขาเองอาจจะรู้สึกเหมือนกันว่า เอ้ย อันนี้มันยังไม่ใช่ หรือคนคนนี้ยังไม่ใช่ เขายังไม่ใช่สำหรับเรา เรายังไม่ใช่สำหรับเขา ต่างคนต่างรู้สึก มันจะมีบางอย่างที่มันยังติดอยู่อะแต่ ถามว่าจะเลิกคุยกันไหม ไม่ เพราะคุณรู้สึกว่า มันยังปรับได้นะมันยังแก้ได้ เขายังมีจุดอื่นที่ชดเชยตรงนี้ เขาเองก็รู้สึกแบบนั้นนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าตรงเนี้ยทัศนคติบางอย่างของคุณที่คุยกันเนี่ยมันยังไม่ มันยังไม่ work แต่คุณมีข้อดีอย่างอื่นที่ทำให้เขายังสนใจอยู่แบบนี้ค่ะ มันจะมีการที่ยังประคับประคองกันอยู่ ยังไปกันต่อได้นะคะ ยังไปกันต่อได้ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อย อย่างที่บอกแหละนะคะ เขารู้สึกว่าก็ มันยังมีหลายๆอย่างที่คุณทำให้เขารู้สึกว่า happy บางอย่างที่เขาไม่ชอบในตัวคุณนะ อาจจะเป็นเรื่องอารมณ์ของคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ เขารู้สึกว่าเขาอ่านยาก เก็บอารมณ์เกินไป หรือว่าเป็นคนที่เฉยเมยเกินไปในบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่า เราไม่อยากแสดงออกมากเดี๋ยวเขาจะได้ใจแบบนี้หรือเปล่าเขาก็เลยรู้สึกว่าเออเราดูไม่ค่อยสนใจเขาเลยอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเวลาที่คุยกันหรือเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันหรือเวลาที่ได้ใช้ด้วยกันเนี่ยคุณก็ทำให้เขามีความสุขนะแฮปปี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรก็ลองดูก่อนลองลองดูต่ออีกสักตั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่ามีอะไรที่เขาอาจจะเอ๊ะอะอีในใจ ให้เราปรับได้ก็ปรับหรือ เปิดใจคุยกันได้ก็คุยคุยกันแบบผู้ใหญ่นะคะถามเขาดูว่าเออเป็นความสัมพันธ์เนี่ยถ้าเขาเอ่ยขึ้นมาหรือว่าแบบเอออันเนี้ยไม่ค่อยชอบเลยอ่ะทำไมถึงตอบช้าจังเลยหรอก็อธิบายเขาถ้าเขาได้เกริ่นเกริ่นขึ้นมาแล้วมันถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เคลียร์กันจะได้คุยกันจะได้พูดในสิ่งที่จะได้อธิบายกันและกันเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไปต่อได้เพราะว่าแอนมองเห็นว่าเขาเองก็ไม่ได้อยากเลิกกับเราอะนะคะ อ่ะคนมีคู่ คนมีคู่ชาวราศีธนูลัคนาธนู ความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ จะมีการบอกเลิกกันรอบที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่น นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเลิกกันไหมไม่เลิกพูดไปอย่างนั้นแหละแต่ระวังนิดนึงนะคะในเรื่องนี้นะแอนไม่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ว่าเวลาทะเลาะกันเวลาโกรธกันเวลามีปัญหาจะชอบเออก็เลิกกันไปเลยเออก็เลิกกันดิอย่างเงี้ย มันกลายเป็นติดปากสำหรับคู่เนี้ยไม่ว่าจะคุณหรือเขามันกลายเป็นพูดพูดอย่างเงี้ยจนชินแล้วมันค่อยๆบั่นทอนความรู้สึกของอีกฝ่ายนึงโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวหรอกเราเป็นคนพูดหรือถ้าเขาเป็นคนพูดเราจะรู้สึกแบบ ไม่เห็นค่ากันเลยเหรอวะอะไรแบบเนี้ยเอะอะก็ไล่เอะอะก็เลิกแปลว่ามีเราหรือไม่มีก็ได้เหรอมันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแบบนี้เพราะฉะนั้นระวังนิดนึงนะคะไม่อยากให้ทำอย่างเงี้ยจนติดเป็นนิสัยไม่อยากให้พูดอย่างนี้จนติดเป็นนิสัยมันมีวิธีอื่นที่จะปรับที่จะคุยที่จะที่จะแก้ปัญหาได้โดยที่ไม่ต้องบอกว่าเลิกกันน่ะไม่ต้องเอาคำนี้มาข่มขู่กันและกันนะคะและถามว่าครั้งนี้เลิกกันไหมไม่เลิกนะคะไม่เลิกหรอกนะคะก็ก็จะพูดอย่างนั้นแหละแต่ก็ไม่เลิกขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อย อย่างหนึ่งที่เขารู้สึกกับเรานะก็คือว่าเขารักเรานะ แต่เขารู้สึกว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ต่อไปมันไม่มีอนาคต หรือเขาอาจจะรู้สึกว่ามันย่ำอยู่กับที่อย่างที่บอก ทะเลาะกันทีก็เลิกกันที ทะเลาะกันทีก็ห่างกันที ทะเลาะกันทีก็เป็นอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็วนกลับมาดีกัน แล้วก็ทะเลาะกันอีก แล้วก็ห่างกันอีก แล้วก็วนกลับมาดีกัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่พัฒนา เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ไปไหน เป็นความสัมพันธ์ในแบบที่พฤติกรรมแบบนี้เขากลัวว่าในอนาคต มันจะสร้างปัญหาให้กับชีวิตคู่ หรือถ้าจริงจังไปกว่านี้ หรือว่าในอนาคตที่ เออแต่งงานแต่งงานกันไปแล้วจะยังไงทะเลาะกันทีหอบผ้ากลับไปบ้านพ่อแม่ทีทะเลาะกันทีก็ไปฟ้องผู้ใหญ่ทีทะเลาะกันทีก็เลิกกันโทรหาเพื่อนร้องไห้ทีหรอแบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นคนมีคู่ชาวธนูเราอาจจะต้องปรับปรุงหรือตัวเขาต้องปรับปรุงหรือปรับปรุงด้วยกันทั้งคู่นะคะในเรื่องของความดราม่าในเรื่องของการใช้คำพูดที่อาจจะไม่ทันคิดนะคะต้องการเอาชนะหรือความรู้สึกที่เวลาอ่อนไหวเวลาแบบ อารมณ์มันเหวี่ยงอ่ะมันขึ้นขึ้นลงลงโดยที่บางทีเราก็ควบคุมไม่ได้ควบคุมไม่ทันแล้วมันทำให้อีกฝ่ายนึงเขารู้สึกว่า เออถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปมันจะเป็นปัญหากับความสัมพันธ์ในอนาคตแบบเนี้ยในช่วงเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะแรกๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่เท่าไหร่แต่หลังๆไปอย่างที่อันบอกมันติดเป็นนิสัยแล้วมันจะเหมือนมะเร็งเหมือนโรคร้ายเหมือนอะไรที่เกาะกินความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆจนถึงจุดนึงอ่ะเวลามันทรุดอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะเวลานี้เนี่ยอะไรที่เรารู้ตัวว่าเราผิดเราแย่เราต้องยอมรับแล้วเราปรับปรุงเหมือนเขาก็เหมือนกันอะไรที่มันรู้สึกว่าไม่ดีนะคะก็ต้องปรับปรุงยิ่งในเรื่องคำพูดเนี่ยอยากให้ทั้งคู่กลับไปคิดใหม่นะคะว่าอะไรบ้างที่เราอาจจะต้องปรับปรุงจริงๆมันไม่ไหวจริงๆอย่างเงี้ยอ่ะครบแล้วสามสถานะชาวธนูคะเดี๋ยวเรากลับเข้ากันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ